สวัสดีครับพวกพี่พรี่ครับสวัสดีครับพวกพี่พรี่โอ้โห มารอชมกันอยู่รู้นะ รู้นะว่ารออยู่คืนนี้มีพวกพี่พรี่ลงสนามฮันแน่นะว่าแล้วอย่าลืมนะครับ เห็นบอบูทางช่อง YouTube บอบู Channel แล้วอย่านิ่งดูดายครับกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะเขามีปุ่มอะไรก็ ช่วยกดเอาไว้หน่อยแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้ ขจรกระจายไปจะได้เผยแพร่ไปเยอะๆนะแล้วก็ที่สำคัญปากต่อปากนะก็ดูแล้วอย่านิ่งดูดายถ้าดูแล้วคิดว่ามันดีมันสนุกนะก็บอกไปบอกชาวบ้านไปบอกคนอื่นว่าดีสนุกถ้าดูแล้วมันหมั่นไส้มันหงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือง่ามนิ้วเท้าดูแล้วมันเกิดอาการอยากกระโดดเตะหน้าคนก็ไปบอกชาวบ้านเขาว่ามันดูแล้วสนุกมันดูแล้วดีถุยนะก็เอาก็ต้องบอกไปเหอะนะยังไงก็ช่วยหน่อยละกันนะครับศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 เปิดฉากประเดียงแข่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ อาร์เซนอลครับ ประเดิม3แต้มแรกนะฮะเกมแรกของฤดูกาลบุกไปอัดคริสตัลพาเลซเนี่ย 2-0 เลยนะฮะไม่ใช่แค่ชนะอย่างสวยงามนะฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าปืนโตทะลักเดือดด้วยนะครับเล่นดีนะครับตั้งแต่วินาทีแรกเลยเข้าบทบี้บีบสูงนะฮะเล่นเอาคริสตัลพาเลซเนี่ย แทบจะไม่ได้หายใจหายคอนะฮะเหมือนเอาพาเลซเหมือนเอาคริสตัลพาเลซเนี่ยจับหัวของคู่แข่งเนี่ย กดลงไปในตุ่มน้ำหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันบุ้ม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 นะหายใจไม่ทันทำยังไงดีจะขาดใจตายอยู่แล้วต้องใช้รูตูดช่วยหายใจเท่านั้นไม่พอฮะพอเขาเอารูตูดช่วยหายใจมึงเอาแตงกวายัดเข้าไปในด่าเขาอีกไอสัตว์ตุบท้าย คริสตัลพาเลซก็ไม่รอดอาร์เซนอลได้3แต้มขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงสวยงามเลยดีโอ้โหนานๆจะเห็น อาร์เซนอลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงสักทีหนึ่ง ต้องขอแสดงความยินดีกับเดอะกูนเนอร์ด้วยเอาไปแซวเขาอีกเอี้ยมึงควรจะหาพันธมิตร <laughs> ส่วนวันนี้นะฮะพรีเมียร์ลีกเตะกันหลายคู่ สำคัญที่สุดฮะคู่เอกคู่แรก 6:30 ตามเวลาบ้านเราจำมาไว้ให้มั่นนะครับ 6:30 หงแดงผู้อหังการครับ ลิเวอร์พูลหรือที่ผมเรียกเขาว่าพวกพิพรีต้องเรียกแบบให้เกียรติจะบุกไปเยือนคราเวนคอตเทจ กระท่อมน้อยปลายนา ของน้องใหม่อย่างฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มนี่ไม่ใช่น้องใหม่ธรรมดานะฮะ เป็นน้องใหม่ที่ขึ้นมาในฐานะแชมป์ ของลีกแชมเปี้ยนชิพ นะฮะแล้วไม่ใช่แชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพเฉยๆ แม่งฤดูกาลที่แล้วแม่งยิงทะลุ100ประตูจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่จำได้ว่าแม่งยิงเกิน100ประตู อย่างไรก็ตามครับมันแตกต่างกันแชมเปี้ยนชิพ นะก็ ฟูแล่มก็มีบทเรียนเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ จะสวนทางขึ้นขึ้นลงลงเป็นประจำนะอยู่ข้างล่างนี่จะเก่งมากขึ้นมาก็จะเจอกับคู่แข่งอีกแบบหนึ่งเจอกับความยากอีกแบบหนึ่ง นะ ย้อนกลับไปเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วฟูแล่มเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานดีนะฮะเล่นที่บ้านตัวเองเสมอลิเวอร์พูลได้ 1-1 แล้วก็ที่สำคัญบุกไปเหยียบจมูก หงแดงถึงถิ่นเลยนะครับไปควัก3แต้มกลับออกมาชนะไป 1-0 แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าณตอนนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่เฟอร์จิลฟานไดเจ็บนะฟาบินโญเจ็บจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจ็บโมซาร่าเจ็บแม่งเจ็บทั้งทีมอ่ะ ก็เลยเป็นเหตุเป็นผลนะครับ นะเป็นเหตุที่บอกว่าทำไมเนี่ยฟูแล่มถึงยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จ แต่มาปีนี้ มันคนละอย่างกันแล้วนะฮะ ลิเวอร์พูลตอนนี้มาแบบเต็มๆเลยทีเดียวกำลังมั่นใจหลังจาก คว้าโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์มาได้นะเจอร์เก้นคล็อปจัดชุดใหญ่เต็มอัตราศึกแน่นอนนะแล้วผมเดาว่าน่าจะเปลี่ยน2ตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ พ่อหมีอลิซงเบเกอร์จะกลับมาเฝ้าเสาแทนอาเดรียน แผง back four เหมือนเดิมฮะฟูลแบ็กเทรนต์กับล็อบโบตรงเซนเตอร์กับฟานไดกับมาติป ตรงกลางห้องเครื่องนะฮะฟาบินโยเฮนเดอร์สัน แล้วก็ตีอาโกอาคันทาร่าส่วน3ตัวบนไม่ใช่ห่วยนะผมมองว่าดาวินนูนเยสจะได้ลงตัวจริงแทนโรเบโตฟิมิโนขนาบด้วยโมซาร่าและลุยดีอาสเดาได้ไม่ยากครับ หวานจี้ฮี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